Good.
What, what am I doing?
เออ
Nothing.
Oh, no, he said something.
โอเคเอากราบลงสามเทื่อ
กราบ
ครับสามเทื่อ
กราบ
Three times. Make you sit straight. กราบ three times.
กราบสามเทื่อก็ปีหลวงปู่เด้อ
Down a little bit.
ไหว้พระ
อิมินา สักกาเรนะ
ว่าตามเพิ่นอีมินาว่าที่ล่ะตามเพิ่น
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังพุทธัง
ทังพุทธัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภควา
สัมพุทโธภควา
พุทธัง
พุทธัง
ภควันตัง
ภควันตัง
อภิวาเทมิ
อภิวาเทมิ
กราบลงกลับทีนึง
One time.
เออวันมอลงอิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สวากขาโต
สวากขาโต
ภควตาธัมโม
ภควตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
กราบลงบันมอ
One more.
อิมินา
อิมินา
สักกาเรนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
สวากขาโต
สวากขาโต
อสุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภควโต
ภควโต
สาวกสังโฆ
สาวกสังโฆ
สังฆัง
สังฆัง
นามามิ
นามามิ
อ่ะกราบลงวันมอมายังพันเต
มายังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุวิสุง
ลักขณถายะ
ลักขณคายะ
ทิสรเน
ทิสรเน
นะสหา
นัสนา
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยตามะ
ศิลานิยมนะ
ทุติยมปี
ทุติยมปี
ตติยมปี
ตติยมปี
มายังพันเต
พันเต
วิสุงวิสุง
วิสุวิสุง
ลักขณถายะ
ลักขณคายะ
ติสรเนนะสหา
ติสรเนนะ
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยตามะ
ศีลานิยตมะ
เอาให้สิ้นเลยมาฮะ
ได้รับศีลนะนะโมตัสสะว่าตามนะนะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมมา
สัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
พุทธัง
พุทธัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
ธัมมัง
ธัมมัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
สังฆัง
สังฆัง
สรณัง
สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
ปานา
ปานา
ติปาตา
ติปานา
เวระมะนี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อทินนา
อาทินา
ทานา
ทานา
เวระมะนี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
กาเม
กาเม
สุมิจฉา
สุมิจฉา
จารา
จารา
เวระมะนี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
มุสา
มุสา
วาทา
วาทา
เวระมะนี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
สุราเม
สุราเม
ระยะ
ระ
มัชฌะ
มัชฌะ
ปะมา
ปะมา
ทัฏฐานา
ทัฏฐานา
เวระมะนี
เวระมณี
สิกขาปะทัง
สิกขาปะทัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุปันเต